ถือกแล้วงวดนี่เขาถือหา6,000เดียว
ป๊าดคือ
ตัวไหนแม่
ถือตั้ง73กับ26เขา
ดีแท้
โอ
ถือ
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
้ ฮะ
มันมาถือทุกงวด ทุกงวดไหม ในหา6 7งวดอะมัน แต่ว่า
พ่อแม่บ่พ้อ
เออแม่ไปธุระอีหยังนี่ล่ะเลี้ยงลูกนี่ล่ะ
เออบ่ค่อยอยู่บ้าน
อืม
ค่ะสวัสดีแม่ไร่เป็นทางการเนาะจ้า
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
แม่ไปธุระติ
อืม แม่ไปธุระ
คือจังว่าเขาถือค่าแค่37
อ๋อก็ถือคักแล้วก็ถือ
แม่ไร่บอกเพิ่นติ
ว่าไม่ได้บอกแล้ว
เออ
แม่ไม่ได้บอกเลขเอี่ยเด้มีแต่เขาบอกแม่
โอ้
ว่ารัก
อ๋อ
ศูนย์วันนี้เขาเล่นรักศูนย์มักรักศูนย์ของเขาก็เล่นแต่มัน
ครับ
เออเขาบอกแม่
แม่มัด600พุ่น
แม่ไร
อืมเอาเขางวดที่แล้วเขาถูกไหมแม่
ถือกแล้วงวดนี่เขาถือหา6,000เอี่ย
ป๊าดคือ
ตัวไหนแม่
ถือตั้ง73กับ26เขาถือ
ดีแท้
โอ
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
้
เดี๋ยวคำว่าแม่นมาได้เนาะ
มาไม่เจอสักที
มาบ่พอ
วันนี้ก็ฝนตกเนาะเลยไม่ได้ไปไหนใช่ไหมครับถ้างั้นก็ไม่เจออีกกันเนาะ
แม่ไม่ได้ไป ไม่เจออีกแล้ว
มื้อนี้อันฝนตก
ไม่เป็นไรผมได้เบอร์แล้วทีนี้
เออ
โทรมาหานี่แหละเบอร์แม่นี่แหละ
ครับ
เพิ่นก็บอกเลขแม่นหลายงวดอยู่เนาะอัน
เออ
ครับ
แม่ไร่ก็ได้
อืม
คือเพิ่นก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเพิ่นก็บอกเวลา บอกนำผู้ใดมาถามก็บอกจั่งซี้บ่
อืม
เวลาเขาถือเขาก็เลยเอาเงินให้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินจั่งซี้บ่แม่
เขาก็ให้กินอยู่เดี๋ยวพี่สาวให้ตลอดนึงเขาก็ให้ได้ล่ะ400พุ่น
โอ้ โอ
โอ้
เขาให้มานี่
้ ค่ะดีใจนำเด้
เขาถูกเลขเขาเลยให้มาอย่างนี้บอกแม่
อ จ้า
อืม
เพราะว่าแม่ไร่นี่จะบ่ค่อยซื้อเนาะ
อืม
บาดนี้งวดนี้คือว่าฝันแม่ไร่ฝันติ
แม่ฝันเห็นไปเก็บเห็ดแม่มันจะบ่ออก6776บ่แม่ก็บ่ฮู้คือกัน
ไปเก็บหยังเกาะ
แม่ติแม่ไปเก็บเห็ดแม่ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดดินเฮ็ดนาแลน่ะมันงาม
จ้า แม่ตี
แม่มัก 76
76
67อืม
แม่ตี76เลย
อืม
บาดนี้พี่สาวผู้เพิ่นให้แม่นๆเด้จ้า
นั่นได้
โอ้ต้องพี่ต้องรอก่อนบ่จ้า
ต้องรอก่อน
เอา FC พิมพ์ว่ารอเด้อค่ะ
อืม
เพิ่นสิให้รอวันที่เท่าใดจ้ะแม่
ใกล้จะออกละ
โอ้มีแต่เลขฝันแม่ไร่ เลขวิ่งแม่ไร่ก็แม่นเด้
มักตัวไหนแม่
นี่เรียกแม่ไล่มักสามแล้วงวด
โอ
มักสาม
อืม้
วิ่งสาม
แม่มักสาม
แต่เก่าเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดเด้
อืม เลขวิ่งแม่เข้าเป็นประจำเลยนะครับ
เออ มันข้างล่างข้างบนนั่นแน่ลาเหรียญเลิศรักสามแม่ว่านั่นไปแน่
สามหยังล่ะแม่บัดนี้
ฮะ
สามหยัง
ล่อเลขน้ำหลานอีกหนึ่งพุ่นละ
อืมแต่ฮู้แต่ว่าวิ่งสาม
เลขมันมาถึงทุกงวดไหม
ฮะ
มันมาถึงทุกงวด
เลขหลาน
เลข หลานเคย
เอ้า
<laughs> ถึงทุกงวดนึงมันบอก78
เออ
งวดใด
งวดหนึ่งค่ะมันบอก78มันฝากไปเล่นเจ็ดมันฝากไปเล่น8
78
5 8นั่นผมเล่นหลักแปดมันเล่นหลักเจ็ดแปด
เออ
<laughs> สมน้ำหนามัน
เอา78 73ก็ได้มันตัวเดียวกันเนาะ
เอา เขาเอาเลขมาจากไหนแม่ทำไมเขาถึงแม่นครับแม่
คิดว่ามันเป็นโทรศัพท์ของมันเขาจะเอาเอง
อ๋อเขาคำนวณเอาเอง เขาเข้าทุกงวดเลยบอกครับแม่
มันเป็นโทรศัพท์ถึงช่วงงวดไหม ในหาหกเจ็ดงวดอะมัน
โอ้
อืม
เป็นหลานของคุณแม่
เออเป็น น้องเคยหลานเคยแม่นี่ละ
แสดงว่าแถวแถวบ้านเรานี่มีแต่เซียนเลขทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับแม่เนี่ย
อ่าอ่าอ่าแม่น
โอ้
อืมเบิดบ้านเลย
เออหลานเลย
ครับ
หลานเคยมันถือซึ่งงวดไหมทั้งมันล่อเด็กมันนี่
โอ้ ถูกทุกงวดเลย
อ่าอันนี้หลานเคยก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่
ครับ
เขาเอิ้นเลขลับลงยาก
อืม
ถูกมาห้าหกงวดแล้ว
เออเขาถือได้หลายงวดแล้วเขาถือทุกงวด
อืมค่ะค่ะค่ะเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้
ล่อเลขหลานก่อนเขามา
ครับ
ถือทุกงวดมันบอกว่า ว่านั่นดอก
รอบนี้จะมีทั้งหลานสาว
อ่า
เอ้ยหลานผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
พี่สาว พี่สาวกับหลานสาวลูก
ครับ หลานเขยโอ
หลานเคยเออ้ งวด
ก็คือว่า มีแต่เซียนเลขทั้งนั้นเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
อืมเขาจะให้ทุกงวด
FC พิมพ์รอไว้นะครับ ส่วนวันนี้เอาความฝันของคุณแม่ไปก่อน
เมื่อความฝันแม่ไปก่อนจากแม่นบ่แม่นได้อบัดเพราะว่าแม่ฝันวางซั่น
ฝันว่าได้เก็บเห็ดนะแม่เนาะ
แม่เก็บเห็ด
ก็วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าพายุเข้า
พายุเข้าฝนตก
นะครับฝนตกนะฮะอาจจะเสียงดังต้องขออภัย พ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ แนวทางของแม่ไรนะครับมาตามให้แล้วนะครับผม โอ้ถ้าเกิดฝนไม่ตกนี่ก็คือไม่ได้เจอนะแม่เนาะ
ไม่ได้เจอแล้วแม่ก็ไปใส่คุณ
ไปไสก่อน
หาพี่สาวคุณหลานเลินไปพุ่นแล้ว
โอ
อยู่ทางบ้านเขา
้
ไปทางอื่นแล้วไปหาพี่สาวไปหาพี่ แล้ว
รับหัว
ยังได้แม่ก็ไปอันบีบตัวคนนั่นสิแล้วพอได้ใส่
เออ
เอามีนวดด้วยวะแม่
โอ้นวดได้พร้อม
แม่นวดไปพร้อมแล้วนะ
เอาคือบ่บอกนวดชั่วโมงเท่าไหร่
ลูกละร้อย
โอ
โอ้
แม่ก็ได้เมื่อวานแม่ก็ได้มา200 300บ่นี่ล่ะ
เอ๊ะไม่สิได้
ว่า โอ
โทรไป้เอิ้นมันไปนวดอยู่เด้นอกอันปวดแข้งปวดขาหลายคนอยู่ทั้งบ้านน่ะ
ไม่มีแห้งอยู่ดิ
เอาใครอยากนวดมาให้แม่ไรนวดให้ได้นะครับผม
ว่านี่ก็หมู่ก็เอิ้นไปเอางูที่งัวที่มันงูบ้าน
ครับเอาเดี๋ยว
วิ่งสามบ่แม่
เออแม่เป็นมักสามแต่ที่แม่นมันแม่นเล่นรถมามักสาม
แต่ว่า มาเดิน เออมันมีโทรศัพท์อยู่อยากถามมันไม่ยากหรอก โทรศัพท์มันมีอยู่ดอกที่ว่าจะซื้อโทรศัพท์เขาก็น่าว่า
แม่หันมาทางนี้นิดนึงนะแม่ให้ FC ได้แคปหน้าจอหน่อยนะครับแม่มาอีกครับมาอีกนิดนึงแม่โอเค นั่นแหละครับ
เงิน
คือแม่ ตีเป็น76ใช่ไหมครับแม่
อืม
เดือนออกก็เลยซื้อโทรศัพท์ให้เขาก็น่าว่า
ครับแนวทางของแม่ไลนะครับเป็นความฝันนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะมารอเลขลับพี่สาวกับหลานเขย
อืม
นะครับ ใน FC พิมพ์รอไว้นะครับผมสำหรับแนวทางแม่ไล
แต่ประมาณวันที่เท่าใดแม่
โอ้ยเกินไปนั่นดอก
เออมันนี้เลยที่20เลย
หันมาทั้งที่ได้ไหม เออ76 79ตัวเดียวกันวิ่งสามเนาะต่องวดไว้ก่อนสำหรับแม่ไรนะคะ
ว่าแม่ก็เรียนเลขกันนะที่แม่นั่นแม่เรียนแม่เด้อ
มาบัดนี้ ขอสมุดไปแม่
47โอ้40นะ40มา 40นะ
แม่เอาลงก่อนครับ
สมุดลงก่อน
40
เอาพี่เอาพี่เออ ก็รอพิมพ์มารอไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
รอไว้ก่อน
ประมาณใกล้ๆวันเนาะแม่โอ้ยฝนตกแห้งหลาย
อืม ฝนตกแห้ง
โอ้ยเจ็บนครพนมกำลังเขามาหา
น้ำท่วมบ่น้ำทง
แม่ไม่ได้ไปทงจักเที่ยแม่
เออ
บ่
อ่า
มือนี่คนตกก็เลยว่า
แม่ไม่ได้เฮ็ดนาเนาะ
แต่เมียเธอกับมู่เอิ้นก็เลยรู้ไปเนาะ
ตกหลายมื้ออยู่เด้เนาะรอบนี้เนาะ
เออ
อืม
ยินข่าวว่า6 มื้อพุ่นเด้แม่
ห้อยหกมือพุ่นละลูก
วันที่ 23นี่เขาบอก
6 มื้อ
มันสิท่วมอยู่เด่นคิดว่า
ท่วมบ่บ้าน
อัน
แม่นว่าฝนตกมานี่เปียกหมดเลยนี่
แม่เนี่ย
ท่วมไหมบ้านแม่ท่วมไหมครับ
ท่วมแล้วนี่บางนี่มันจืดมาเลยนี่
บ่อยู่ตรงนั้นว่าเนาะ
มันแต่แห้งซั่นนี่
โอ
โอ้แม่นสิแม่นเบิดบ่เนี่ย
เปีย้กมันท่วมแล้วนี่เปียกว่าได้น้อยง่ายเตียงออกมาเนี่ย
เปียกหมด
ครับ
ท่วมแฮง
มูนเอิ้น ตัวบ่ว่าให้มันยาวเท่านี้
เอา 40นำแม่
เอา
เอาอย่างกูเท่าตา
เด้อแม่มัก
ฮะ
มา
ฮะ
40เล่นนำแม่40
40
นั่น
เอามาเพิ่มอีก
เออ
เอาจดก่อนจดก่อน
เดี๋ยวเด้อ
มาจากไหนแม่40เนี่ย
แม่เรามาเขาว่า
เด้อแม่มัก
โอ
แม่เฮ็ดได้แล้ว40
้ เอาเปิดเผยไม่ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวยกใหม่เดี๋ยวยกใหม่แม่
อืม
เกือบลืมเลย
อืม
เอา
เอา FC ดูให้จบคลิปเนาะ
ผู้ใดเบิ่งท้ายๆสิเห็นมันยกขึ้นอีกนะแม่40เนาะค่ะเลขมักนะคะ FC
มีมาเพิ่มนะแม่เนาะ40นะครับ เป็นเลขชอบของแม่ไลนะครับผมเป็นเลขชอบ
มันเป็นจังไดมันขึ้นมาขึ้นมาลูก
แวบขึ้นมา
มันมักขึ้นมาไหม
อ๋อ
มามา
พันไปน้ำ ว่าไปลองฟันเดี๋ยวก็เล่าเลย
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับ
ความฝันนี่ฝันจังไดก็
แม่หันมาอีกนิดนึงแม่
ฝันว่า แม่ไปเก็บเห็ดแม่ก็เลยว่ามันไปเก็บเห็ดนี่เป็น 6776
อื ม
อืม
ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความฝันของคุณแม่นะครับให้ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมขอบคุณคุณแม่ครับ
เดี๋ยวงวด